insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เป็นเรื่องจิรายุถามทำไมถึงรังเกียจเพื่อไทย โดนมัดมือมัดแขน ถูกยุบมาสองครั้งที่รัฐสภาในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองจำนวน หก ฉบับ โดยนายจิรายุห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย กล่าวว่ารัฐธรรมนูญ หกสิบ ผ่านมาแล้ว ห้า ปี แต่หลายคนยังกอดรัดฟัดเหวี่ยงเอาไว้ ไม่อยากให้แก้ไข ของที่มันใช้ไปแล้วก็สามารถนำกลับมาปรับปรุงแก้ไขได้ หลายคนเข้าใจว่าการร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นั้นก็เริ่มจากปิดหน้าต่างไว้ ผ่านมาแล้ว ห้า ปีก็ยังคงล็อกกลอนหน้าต่างของตัวเองอยู่ ห้า ปีที่ผ่านมาทั้งการบังคับใช้ก่อนการเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งปี หกสิบสอง สภาพปัญหาเกิดขึ้นจริงและยังเกิดขึ้นอยู่ที่เดิมเหมือนเผานาไล่หนูตัวเดียวหรือปิดประตูตีแมวบ้าง นายจิรายุกล่าวต่อว่ามีความพยายามพูดถึงบุคคลภายนอกว่าครอบงำพรรคการเมืองแต่ทำไมเราไม่โยงไปถึงนักธุรกิจที่มากความรู้นักการเมืองที่มีประสบการณ์นักข่าวที่มากด้วยความคิดเห็นหรือไม่ว่าจะเป็นใครที่มีความรู้เขาจะให้ความเห็นไม่ได้เลยหรือ การกำหนดเรื่องการยินยอมให้บุคคลภายนอกครอบงำมีความผิดถึงขั้นยุบพรรคต้องระบุให้ชัดเจนว่าห้ามใครนายก นายข นายค ระบุแบบนี้ไปเลยเพราะบางครั้งเราอยากได้คำปรึกษาแต่ไม่ได้หมายความว่าสั่งให้ซ้ายหันขวาหันได้ท่านจะรังเกียจเฉพาะพรรคเพื่อไทยได้อย่างไรซึ่งการให้คำปรึกษาแต่พรรคยังเป็นอิสระในการตัดสินใจดังนั้นตรงนี้ต้องแก้ให้ชัดเพราะที่ผ่านมาการยุบพรรคเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้สังคมแบ่งเป็นสองฝ่ายไม่เกิดความสามัคคีพรรคเพื่อไทยเราเป็นพรรคที่ถูกยุบมาแล้วสองครั้งเป็นพรรคที่ต่ำต้อยถูกกระทำมัดมือมัดแขนมาตลอดวันนี้การเสนอแก้เรื่องยุบพรรคเพื่อให้ท่านเห็นหัวประชาชนบ้างซึ่งการแก้ไขเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทุกยุคทุกสมัยของไม่ดีก็ต้องแก้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ